หนังสือภาษาอังก
เอ บีซี
นี
ฤษ
่
เอาไหมใครเอามาให้นาริตาหรือเปล่า
เยอะเลยให้น้องนิริตากับน้องโตเกียวค่ะ
โอ้โห
เยอะเลย
อ่านออกไหมเนี่ย
อ่านออกไหมเอ่ย
เนี่ยไม่เหมียวด้วย
โตเกียวนั่นแหละอ่านออกหรือเปล่าเนี่ย
นี่เลย
ฟ้าลายแห้ง
เฮ้ย
เยอะมากนะ
เออส่งมา
แบน
คะ
จากภาคใต้ด้วยนี่
แบนแบนอันแบบกดมีเสียงหมดนี่
ชุมพ รส่งมาแต่ชุมพรนะคะ
เออ
สติกเกอร์ก็มี
สติกเกอร์รถก็มีอันนี้ของโตเกีย
โตเกียว บุน
ว
บุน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 
โตเกียว อันนี้น่าจะเป็นวาดภาพเนี่ย
บุนบุนบุนบุ
ใช่แต่ว่าอัน
ทาสี
น
เนี้ยจะเป็นหนังสือภาษาอังกฤษแล้ว
แกะเลยแกะเลย
ฟังได้ด้วย อันนี้
อันนี้คือรสอะไรโตเกียวดูก่อน
มีเสียง
เอฟ ซีซื้อมาให้เนี่ยรสอะไรนะ
นี
แกะได้ไห่ม
อันนี้อะไรระบายสีบนเพื่อกด
ระวัง กดแล้วไม่เสียง
อันนี้กดแล้วมันจะมีเสียงนะ
สื่อทานถึงอย่างบนเนี่ย
นิตาดีใจเย้ย
ต้องซื้อถ่านไปเลย
เยอะเลย
เรียนภาษาอังกฤษ
สื่อทาน
นาริต
แล้ว
ให้บจ้า
า
ผมไม่คาถามาให้เนี่ย
นี่ นี่เป็นหนังสือนี่ไง เปิดตรงนี้
เออโตเกียวตั้งเห็นไหมรูปรถโตเกียว
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็น
dog
ด็อก
อันนี้เป็นฐานดี
dog สุนัขเนี่ยครับมันเป็นฐานมันต้องมันต้องเปิด มันต้องเปิดตรงนี้
เอฟซี
ตรงนี้
ส่งของมาให้ตั้งนานแล้วค่ะ
อันนี้เป็น
จากจังหวัดไหนนะ
ปากกาค่ะ
แต่โดนเราจะประกวดลืมข้าวเรา
อันนี้คืออะไรคะ สติกเกอร์ สติกเกอร์ อันนี้ตัวนี้
มินเนี่ยนเหรอ
มินเนี่ยน ตัวนี้ ตัวนี้ของนาริตะเหรอคะ นี่
เออของเราชอบใจ
เยอะเลย อุ้ยนาริตะเยอะเลยนี
เนี่ยตอนเย็นนี่นี่กลับไปต้องไปหัดเขียน
่ นี่กับกับให้ ให้ย่านกสอนเขียนหนังสือนะ
อืม
สีนี้
ภาษาอังกฤษบ่
ภาษาอังกฤษนี่ย่านกต้อง
อ๋อมันก็ง่ายๆนะเห็นบ่นี่เออมันแต่แบบเบสิกแม่
สอนเขียนอ่ะสีเขียวนี่ไง green orange นี่ไง ให้นาริตะเขียนตาม อันนี้ปากกานะคะ อันนี้ของนาริตะ โอ้ยเกียวได้สติกเกอร์
ปาด
เว้ยอันนี้น่ารักจังเลยนาริตะเดี๋ยวนะ อันนี้เป็น
ลุงลุงอุ้ยก็สอนหลานหน่อยนะภาษาอังกฤษหน่อย
อะไร อะไรนี่ นี่อุ้ยน่ารักจังเลยเป็นสมุดอุ้ยน่ารัก
โซลาร์น่า
เนี่ยลูก
อ๋อนี่
อืม
yellow
อ๋อมีเสียงด้วย
อ่ามีเสียงด้วย
อันนี้สีอะไร
นี่
อันนี้อยากรู้สีนี้ก็กดเลย
ใช่
นี่ไง
แล้วว้ายสวยจังเลย
อันนี้แบบนี้ ไอเอฟซีมันซื้ออย่างนี้นี่
อันนี้ อ่ะ
ชื่ออะไรนะ
ที่
มีซื้อเพิ่นอยู่ด้วยล่ะ
นี
เยอะเลย
เพิ่น่ส่งพระให้พ่อ
กัลยาณัฐกัลยาณัฐวรพัฒน์วัชรกูล
ใช
เป็นน่ะเป็น่ยา
เออ
อันนี้จะเป็น
ให้น้องบิ๊กให้น้องนาริตะโตเกียวอ่านด้วยบล็อกบุ๊กเด็กคำศัพท์เด็ก
นี
แพง่เด้อเนี่ยชั่วโมงสิแพงนะ
ใช่ค่ะเยอะมาก อันนี้เป็นศัพท์
หนังสือเพื่อเกี่ยวกับเด็กแพงเหมือน
อันนี้ A B C อันนี้อะไรคะนาริตะ
แพง
โอ้โห
โตเกียว
เอามาจากเมืองนอกแล้วนี่มันไม่ได้ของ
โตเกียวให้เออในกระทาเฮ็ดทา
มันของ
แม่
ดอลลาร์
วันนี้นั่งเล่นอยู่คนเดียวไหมตอนนี้
คู่หลาย
อันนี้อะไรคะอันนี้อะไร
มาบุล่ะ
โตเกียวรู้ความมาพ่อแก่ไหม
ห้าอันนี้อะไรคะ
แก่ไหมแก่ไหมครับแก่ไหมครับ
นี่ อันนี้อะไรคะ
ครับผม
Strawberry yeah
ลูกใคร
อันนี้อะไรคะ
เอาออกเอาออก
อันนี้ใครเนี่ยเกียว
Umbrella
ฮัลโหล เอาบอลหน่อยเอาไหมเนี่ย
ล่ม
เกียวไปหาพ่อ
เอาไหม อันนี้ใคร
อันนี้หนังสือ
อะไรนะ
แกไปแล้วบ้านนี้
ว่ายังเป็นสูตรคูณ อันนี้เป็น อันนี้เป็นสูตรคูณ อ่ะ เยอะเลยค่ะ เยอะมาก
เอาไว้อ่านสอนแต่ว่าเป็นลืมแล้ว
อืม
หลายเดือนแล้วค่ะที่ เอฟ ซีส่งให้
หลายเดือนแล้วเพราะว่าน้อง
หลายเดือนแล้วค่ะ
น้องไม่ได้มาสักทีก็เลยถือโอกาสนาริตะกับโตเกียวมาพอดีค่ะ
ประเทศแปลให้
หนังสือเกี่ยวกับเด็กนะคะ
ฟินขับบ่แปลอยู่บ้านนะลูกเด้อไอ้แปลอยู่บ้านเราเนี่ย
อันนี้เป็นหนังสือ อันนี้เป็นสูตรคูณ
แปะบ้านมา
แบบบ้านอ๋อบ้านเราที่นอนเมื่อคืนนี่เหรอ
บ้านเรานั่นแหละ
เต็มบ้านมาดิ
ไอ้ว่าชั่วคราวเหรอ
บ้านชั่วคราว ชั่วคราวค้างคืน
อันนี้มินเนี่ยน
ขอบคุณด้วยนะครับ เอฟ ซี ระวังตัวบาดแล้วนะ ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับที่ส่งสินค้ามาแล้วก็เป็นหนังสือเป็นอะไรมาให้เยอะแยะมากมายหมดเลยนะครับเดี๋ยวคืนนี้น้องก็ไปเล่นกิจกรรม
เยอะเลย
โตเกียว
นะครับขอบคุณนะครับจุ๊บจุ๊บจ้าจ้าจุ๊บจุ๊บ
เกียวเลย
อุ๊ย อ๋อ นี่ไงมันเป็นศัพท์น้องก็จะอ่านให้ฟัง
เกียวขอบคุณครับก่อนเร็ว ขอบคุณครับหน่อยเร็ว
อันนี้สำหรับแบบว่าลืมอ่านแล้วอันนี้
ไอ้เกียว ขอบคุณครับขอบคุณคร
ก็เก็บไว้เขาอ่านัได้
บขอบคุณครับอุ้ยคือเฮ็ดเป็นวะ
จะอ่าน